เมื่อไหร่จะใจอ่อนสักทีอ่ะ
หัดเข้าใจคนอื่นมั่งอย่าให้คนอื่นพยายามปรับความรู้สึกให้เข้าใจหล่อนคนเดียวเข้าใจไหมเพราะฉันก็ไม่เข้าใจหล่อนเหมือนกัน
ถ้าเป็นทีมฟุตบอล ก็ต้องถือว่าชีวิตของฉันโชคดีที่ได้แข่งในบ้าน ในฐานะทีมเหย้ามาตลอด ด้วยความเป็นเด็กถิ่น ความคุ้นชินและความคุ้นเคย มันเลยทำให้ทุกเกมนั้นง่าย จริงเหรอ Welcome to my world ค่ะ ในฐานะลูกหลานของคนสิบหมู่ ฉันวิ่งเล่นอยู่ในนี้มาตั้งแต่เด็กๆ โดยที่พ่อกับแม่ก็ทำงานอยู่ที่นี่ ท่านจึงพาฉันมาด้วยเสมอ โดยเฉพาะในช่วงเวลาปิดเทอม ความคุ้นเคยกับพี่ป้าน้าอา และการทำงานต่างๆที่เห็น ที่นี่จึงไม่ต่างจากบ้านอีกหลัง หรือจะเรียกว่าเป็นโลกอีกใบของเด็กน้อยอย่างฉันในตอนนั้นเลยก็ว่าได้ พอโตมาหน่อย แม่ก็เริ่มให้ฉันช่วยงานบางอย่างของท่านบ้าง เช่น การตัดกระจก หรือการเย็บปักผ้าทอง มันคือประสบการณ์ที่สำคัญในการทำงานต่อมา เมื่อเข้าเรียนมหาลัย ฉันได้เรียนศิลปะอย่างที่ตั้งใจ และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ฉันต้องห่างจากครอบครัว ไปอยู่เองตามลำพัง แน่นอน ตอนนี้โลกใบเดิมของฉันมันถูกขยายกว้างขึ้นกว่าเดิมแล้ว ช่วงเรียนจบใหม่ๆ ฉันได้งานพิเศษที่โรงเรียนสอนศิลปะเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่มันก็แค่ในวันเสาร์อาทิตย์ ทำให้ทั้งสัปดาห์ฉันยังมีเวลาเหลืออีกมากมาย แม่ก็เลยให้ฉันกลับมาช่วยงานเอกสาร งานตัดต่อวิดีโอ หรืองานจำพวกสิ่งพิมพ์แผ่นพับต่างๆที่สิบหมู่ จนเขาเปิดรับสมัครสอบกันอีกครั้ง การได้เล่นในบ้านกับสภาพสนามและบรรยากาศที่คุ้นเคย นั่นมันจึงทำให้ฉันเพลย์เกมนี้ได้ไม่ยากนัก และที่สำคัญที่สุดคือประสบการณ์ตรงในวัยเด็กที่เคยผ่านมือมาแล้ว ฉันได้เป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการกับสำนักช่างสิบหมู่ ระหว่างวัยเด็กในตอนนั้นกับฉันในตอนนี้ ไม่มีความแตกต่างอะไรในความรู้สึกเลยสำหรับที่นี่ ความสัมพันธ์กับผู้คนหรือสถานที่ยังคงคุ้นเคยและอบอุ่นเหมือนเดิม มันคือพื้นที่ของฉัน มันคือโลกใบเดิมของฉัน ไม่ว่างานที่ทำจะเป็นงานที่คุ้นเคยแค่ไหน แต่ทุกคนย่อมจะมีข้อจำกัด หลายครั้งที่งานเกิดปัญหาจนทำให้เราเครียด การดึงตัวเองกลับมาให้พร้อมโดยเร็วที่สุดเป็นสิ่งสำคัญ แต่ละคนคงมีวิธีที่แตกต่างกัน และฉันก็มีวิธีในแบบของฉัน
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
เฮ้ย
โกรธมาก
อย่าทำอย่างนี้
โกรธที่สุด
มันไม่ถูก
ไม่ได้ยังไงคุณก็ต้องเข้ามาออฟฟิศคุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้
แสดงว่าเขามาหลอกแหละ
อ่าใช่เพราะว่าสวย
อ่า
แฟนเขาไม่สวย
อ่า
เรื่องคุณพ่อมันแก้ไขได้ง่ายดายอ่ะ แต่เรื่องผู้ชายอ่ะมันต้องมาก่อน
ตอนแรกฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก เพียงแค่อยากจะทำเล่นสนุกๆเพื่อคลายเครียดตัวเอง แต่ในเมื่อทุกคนก็ชอบ ทุกคนก็หายเครียด มันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่หรอ ขอต้อนรับสู่โลกอีกใบของฉันค่ะ Work Life Balance คำเนี้ย ฉันว่าฉันเข้าใจมันนะ สำหรับงานพระราชพิธีเรือครั้งนี้ ด้วยเวลาที่กระชั้นเข้ามากับจำนวนเรือที่มีอยู่หลายลำ การทำงานของเราจึงต้องเร่งมือตามไปด้วย หลายๆ ครั้งที่เวลามันเร่งซะจนฉันเองก็เครียด เครียดจนบางทีถึงขั้นเป็นโรคกระเพาะ แต่มันจะยากอะไร ก็กินยาสิ เดี๋ยวก็หาย แม่เคยบอกฉันว่า การที่ได้ทำงานที่นี่มันดีนะ เราได้ทำงานให้กับประชาชน ได้ทำงานให้กับในหลวง มันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ ทุกวันนี้ฉันอาจจะเหมือนกับพู่กันที่มีคนคอยจับวาดในแบบที่เขาอยากให้เป็น หรือมีผู้ใหญ่คอยกำหนดทิศทางลากเส้นไปให้ เพื่อให้งานสำเร็จเสร็จสิ้น แต่ฉันโอเค เพราะมันไม่ใช่ปัญหาเลย ถ้างานหรือสิ่งที่ฉันทำนั้น มันจะทำให้ฉันมีความสุข และที่สำคัญ คนอื่นๆก็มีความสุขด้วย บางครั้งฉันยังบอกกับตัวเองด้วยซ้ำว่า เก่งนะที่ทำมันมาได้ แม้บางทีมันอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง ก็คงอย่างที่เขาว่า คนที่ไม่เคยผิดก็คือคนที่ไม่ทำอะไรเลย ไม่ว่าตัวตนของเราจะเป็นแบบไหน หรือใครจะมองเรายังไง แต่สำหรับฉัน ฉันมีโลกในแบบของฉัน และมันจะเป็นโลกในแบบที่ตัวฉันเองมีความสุข Welcome to my world ค่ะ